안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งมา นี่ map นี้ แล้วเราทำการทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะ ไม่รู้ทิ้งลิงก์ map ยังไงอะจะไม่ไม่รู้ว่ามันทิ้งลิงก์ map ยังไง คือเราไม่ได้เล่นในคอมนะ เราเล่นในมือถือ ไม่รู้จะทิ้ง map ยังไงดีให้ทุกคนเข้ามาเล่น มีเดี๋ยวก่อนนะเซิร์ฟนี้แบบนี้เล่นสูงสุด สิบ สองคนเราหาเซิร์ฟคนน้อยๆเพราะป้องกันกระตุก แป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วเราปิด เพื่อป้องกันไม่ให้ ไอ้นั่น เราซื้อเราซื้ออันใหม่ไปเลย ไม่จะได้เร็วๆหน่อย อันนี้มันจะได้เร็วๆหน่อยไอ้กันฟัน ถ้าเปิดเสียงเปลี่ยนจากเสียงดนตรีเป็นเสียงในเกมน่าจะ ไม่ได้อะเหมือนมันบั๊กยังไงก็ไม่รู้อะเฟซอีกเครื่องหนึ่งอะ นั้นขอเป็นเสียงเพลงปกติแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยดูหลังจาก อัดเอออัดคลิปเสร็จแล้วกัน อัดคลิปเสร็จแล้วก็ดูลิเกรอรอเอารอคลิป อัปโหลดเสร็จอะเราก็จะไปได้ไปเล่น Free Fire ถ้าใครจะเล่น Free Fire เดี๋ยวทำการทิ้ง ไอ ดี Free Fire ไว้ให้นะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมชื่อ พี พี ใส่แบล เป็นจากเลขสองเป็นอักษรภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าเราเห็นมันอักษรไม่น่ารักดีเราก็เลย เปลี่ยนซะเลยถ้าใครอยากจะเข้าแคนอาริยาสาขาหนึ่งก็เข้าได้นะต้อง ไม่ต้องทำอะไร ให้ยุ่งยาก แล้วก็เราก็สามารถอีนี่ได้นะทุกคน สามารถ ไอ้นี่ได้ ใส่ สามารถใส่ชื่อ ใส่ชื่อแบบเป็นตัวอักษรพิเศษได้ด้วย ไม่ไม่ ไม่นี่ ไม่บังคับว่าใส่หรือไม่ใส่ แล้วแต่ แล้วแต่เลย ถ้าใส่ ถ้าไม่ใส่ก็แล้วแต่เลย ไม่บังคับนะ แป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็ฟาร์มไปดี อ๋อ เป็นเจ้าของ ใช่เพชร โอ้โห เพชร อะไรอะ เออแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ที่ ที่เราเข้ามาใหม่ไม่ได้เลยนะ คือมัน <laughs> มันเกิดมีปัญหาอะไรอีกก็ไม่รู้ เออ ขอ ขออภัยกับอาการเหมือนแบบไอ้นี่ขึ้น เออ ขึ้นอีกแล้ว สัญลักษณ์ไอเน็ต ไอนั่นขึ้นอีกแล้ว อืม สัญ สัญลักษณ์นี้ขึ้นอีกแล้ว สัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นอีกแล้ว มันขึ้นบ่อยเกิน น่ะ อีกแล้ว
โอ้โห
ต้องอย่าหายไปทางนั้นเลย
ฝนเป็นไทยดินพอก็ทำไมว่ามันไม่
เราปลดล็อกเสร็จแล้ว อุ้ย อย่าหัน อย่าหัน
ตายสามสิบหกหนึ่งไม่ได้ เออ เสียจัง แต่ว่ามันเป็นเวรไทยฝนตกก็บอกว่า ตาทำไมจะตกหนักหนา โอ้โหครึ่งวันเลย
โอ้ตอนใหม่มันมีอันนี้มาด้วย อุ้ย เฮ้ย ดาบโคตรเท่อะ ไม่ได้ดาบดิมีดดูมีดดิ ไม่โคตรเท่อะดูมีด โอ้โห อันนี้กึ่ง มีดผสมเลื่อย ดูดิ ไอ้ฝั่งนี้เป็นเลื่อย ฝั่งนี้เป็นมีดปกติ โอ้โห ผสมได้ดีสุดๆ ได้อะไร ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเอาออก เอาเงินไม่พอ อ๋อ มาอัปเกรดตรงนี้ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีแท่นแบบแปลกๆ เฮ้ย เดี๋ยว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  เกินไปเปล่า เกินไปเปล่ากันคูณของตัวใหม่เนี่ย โอ้ไม่ก็กัน โอ้โห รู้สึกว่ามันตีเร็วเหมือนกันนะ ไวเกิน รีบอัดคลิปแล้วก็ รีบไปเล่น Free Fire ปั่นเลเวล ด้วย โคตรเท่ โคตรเท่ สีออกฟ้า อันตอนนั้นมันกระตุกไงเราก็เลยไม่ได้อัดแบบนี้ไง เราเราก็เลยเป็นแบบอัด จำได้อยู่แบบนี้ยังไม่ได้อัด ตอนนั้นมันกระตุกเกินแล้วก็เลยเป็นแบบอัด ตอนนี้ไม่กระตุกเราก็น่าจะอัดได้แล้วล่ะ เพื่อนรักไวไฟอีกแล้ว
ไม่เคยกินข้าวเหนียวเหรอ
ไม่เท่าไหร่ ได้ตัวไหน หมายถึงว่าได้เงินเท่าไหร่เราได้ตัวไหนด้วย เอา หน่วยสวัสดิ์ออก
แบบไม่ดี เดี๋ยวพวกนี้
มันออกซ้ำ
ตัวไม่ดี
หายากออกแล้ว ไม่อันตอนตอนแรกอ่ะไอเนี้ยออกมหาการออก ไอก็หายากออก ไอก็ตำนาน ขออภัยกับ โดนเสียงดนตรีนะคะ เพราะว่าเน็ตมัน ปลิงนะคะ ไม่ใช่ปิงอะไรนะคะ เหลือสองตัว ตัวนี้ออกไปแล้ว เหลือตำนานอย่างเดียว อ๋อ ตำนานออก ออก ตำนานออกแล้วนี่ เรือมหาเทพ ตำนานออกไปแล้วเรือมหาเทพ ไม่เนี่ยสวินธรรมดาไม่ธรรมดาออกไปแล้ว หายากออกไปแล้ว มหาเทพอะ ต้องเปลี่ยนมีดปะ มีการเกิดใหม่ด้วยอะ เกิดใหม่ นี่ เกิดใหม่ได้อัญมณีด้วย ก่อนไปก่อนจะจบคลิปแล้วก่อนจะจะลา มหาเทพออกสักที โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย